อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
คนไทยได้ชมฟรี T-Sport ผนึกทีวีพูล True ยิงสดซีเกม แฟนๆกีฬาไทยเกาะจอรอเชียร์ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 23 พฤษภาคมนี้ได้เลย โดยกกท.เตรียมใช้ช่อง T-Sport 7 เป็นแม่ข่ายหลักในการถ่ายทอดสดการแข่งขัน ร่วมกับทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยและบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ให้แฟนๆชาวไทยได้ชมกันฟรีแบบไม่เสียสตางค์ทั้งในช่องทางโทรทัศน์และออนไลน์ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย เป็นประธานการประชุมกรรมการบริหาร คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยครั้งที่ 1 ที่ห้องประชุมชั้น 1 บ้านอัมพวัน เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีวาระสำคัญหลายเรื่องอาทิเช่น ความคืบหน้าจากกรณีที่องค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือวาด้าได้ประกาศยกเลิกบทลงโทษ พร้อมคืนสถานะให้กับประเทศไทย การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว 2022 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และในที่ประชุมยังได้รายงานถึงการมอบสิทธิการถ่ายทอดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 31 ณ ประเทศเวียดนาม ระหว่างวันที่ 12 ถึง 23 พฤษภาคม ซึ่งคณะกรรมการโอลิมปิกได้มอบหมายให้การกีฬาแห่งประเทศไทย เป็นผู้ดำเนินการผ่านช่อง T-Sport 7 เป็นแม่ข่ายหลัก โดยให้ทางกกท.หารือร่วมกับทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย และบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ในการร่วมกันถ่ายทอดสดการแข่งขันของนักกีฬาไทยในซีเกมครั้งนี้ในช่องทางต่างๆ ทั้งโทรทัศน์และทางออนไลน์ กลับมาสู่สายตาคนไทยทั้งประเทศอย่างเต็มที่ ที่ประชุมยังได้ออกบทเฉพาะกาลในการรับรองสมาคมกีฬาเคอร์ลิ่งไทย เข้าเป็นสมาชิกของคณะกรรมการโอลิมปิก เพื่อให้สมาคมกีฬาเคอร์ลิ่งไทย สามารถสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของสหพันธ์กีฬาสหพันธ์เคอร์ลิ่งโลก จากนั้นจะมีโอกาสในการพัฒนานักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาฤดูหนาวรายการต่างๆได้อย่างเต็มที่ ซึ่งที่ประชุมมองว่านักกีฬาไทยมีโอกาสประสบความสำเร็จในกีฬาชนิดนี้ โดยเฉพาะในโอลิมปิกฤดูหนาวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี้ด้วย หลังจากนั้นคณะกรรมการโอลิมปิกก็จะมีการแก้ไขธรรมนูญข้อบังคับในบางมาตรา เพื่อให้การรองรับสมาคมกีฬาเคอร์ลิ่งไทยเป็นไปอย่างทางการในการประชุมใหญ่ครั้งต่อไป นอกจากนี้คณะกรรมการโอลิมปิกยังได้ลงนามต่อสัญญากับบริษัทแกรนด์สปอร์ตออกไปอีก 3 ปี ซึ่งจะทำให้แกรนด์สปอร์ตเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนด้านเสื้อผ้าและชุดแข่งขันให้กับทัพนักกีฬาไปจนถึงกีฬาโอลิมปิก 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ขณะที่พลเอกประวิตรได้มอบหมายแนวทางการทำงานด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม ตรวจสอบได้ เน้นการนำวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยในการพัฒนานักกีฬาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และขอให้ทุกสมาคมเน้นย้ำเรื่องการใช้สารต้องห้าม รวมไปถึงการนำเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่ทันสมัย มาเชื่อมโยงข้อมูลร่วมกันอย่างใกล้ชิด เพื่อการประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้กับประชาชนอย่างกว้างขวาง ศศลักษณ์ไหประโคน แบ็กซ้ายตัวเก่งทีมชาติไทย และบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดใจผ่านสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ทั้งประสบการณ์การค้าแข้งในเคลีกเกาหลีใต้กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ และเป้าหมายในศึก AFC Champions League ก่อนมีคิวบุกไปเยือนแดกู FC ในรอบเพย์ออฟรอบ 3 ศศลักษณ์กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกในรอบ 36 ปี ที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเกาหลีใต้มาครองได้สำเร็จ กับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ก่อนหมดสัญญายืมตัว และกลับมาเป็นกำลังหลักให้กับปราสาทสายฟ้าอีกครั้ง ที่สำคัญ ปัจจุบันยังอยู่ในเส้นทางช่วยทีมลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์ในซีซั่นนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้เจอนักเตะเก่งๆ หลายคนที่เคยค้าแข้งในยุโรปมาก่อน เช่นเดียวกับนักเตะทีมชาติเกาหลีใต้ ผมได้เรียนรู้สิ่งดีๆจากพวกเขา เคลีกนั้นแข็งแกร่งกว่าไทยลีกมาก จังหวะเกมที่เล่นก็เล่นกันเร็วกว่า ผมดีใจที่ได้กลับบ้านมาที่บุรีรัมย์ เพราะมันไม่ง่ายเลยกับการไปเล่นในต่างแดนครั้งแรก อย่างไรก็ตาม มันก็มีความเสียใจบางอย่างที่ผมทำไม่สำเร็จ ส่วนสิ่งที่ทำให้ธีราทรบุญมาทันและชนาธิปสงกสินทำผลงานได้ดีในญี่ปุ่นคือจิตใจของพวกเขา ผมคิดว่าพวกเขาทั้งคู่ไม่เกรงกลัวกับการลงเล่นในต่างแดน ถ้านักเตะไทยไปเล่นต่างแดนได้โดยปราศจากความกลัว พวกเขาไม่เพียงแต่จะพัฒนาขึ้น แต่ยังจะประสบความสำเร็จอีกด้วย มันเป็นเรื่องดีสำหรับผมที่ธีราทรกลับมาที่บุรีรัมย์ เพราะเขามีประสบการณ์มากมายจากเจลีก ดังนั้นผมต้องเรียนรู้ในสิ่งที่เขาทำเพื่อประสบความสำเร็จ เพื่อที่ผมจะทำมันได้ด้วยตัวเอง เมื่อถูกถามถึงโปรแกรมรอบเพย์ออฟที่เตรียมที่จะออกไปเยือนแดกู FC ในศึก AFC Champions League ศศลักษณ์กล่าวว่า ผมรู้ดีว่าแดกูเล่นในแนวทางที่คล้ายกับทีมในเกาหลีทีมอื่น และนักเตะต่างชาติของพวกเขาสามารถสร้างความแตกต่างได้ ดังนั้นมันจะเป็นเกมที่เข้มข้น แต่ผมเชื่อว่าเราสามารถเอาชนะและผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มได้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้เล่นให้กับชุนบุก และปีนี้ผมอยากจะโชว์ฟอร์มให้ดีขึ้นใน ACL เพื่อแสดงให้เห็นว่าผมทำอะไรได้บ้าง เป้าหมายแรกของผมคือการเข้ารอบแบ่งกลุ่ม ถ้าเราทำได้เราจะเดินหน้าไปทีละขั้น ปราสาทสายฟ้าคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งล่าสุดคือเมื่อฤดูกาล 2018 ก่อนที่ซีซั่นนี้มีโอกาสสูงที่จะกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้ง เมื่อสถานการณ์ปัจจุบันนำเป็นจ่าฝูงโดยทิ้งห่างอันดับ 2 BG ปทุมถึง 10 คะแนน ขณะที่เหลืออีก 7 นัด นอกจากนี้ยังอยู่ในเส้นทางฟุตบอลถ้วย 2 รายการ ทั้งช้าง FA คัพและศึกลีโวลีกคัพ หลายปีที่ผ่านมาบุรีรัมย์ไม่ได้คว้าแชมป์อะไร ดังนั้นในฤดูกาลนี้ เรามีความปรารถนาที่จะคว้าทุกรายการที่ลงสนาม แม้เราจะไม่ได้ผ่านการคว้าแชมป์ แต่นักเตะต่างก็ได้รับประสบการณ์ ฤดูกาลนี้มันช่วยเรารักษาฟอร์มการเล่นได้ในระดับสูง เป้าหมายของผมคือการช่วยทีมคว้าแชมป์3รายการในประเทศปีนี้ หลังจากนั้นผมยังมีความปรารถนาที่จะไปเล่นในต่างแดนอีกสักครั้ง ศศลักษณ์กล่าวปิดท้าย ควันหลงจากเกมไทยลีกเลก 2 นัดที่ 23 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่นครราชสีมาเปิดบ้านพ่ายให้กับบุรีรัมย์ไป 0-3 โดยเกมดังกล่าว มีประสิทธิ์เทาดีรับหน้าที่คุมทัพข้างสนาม โดยไร้เงาของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นกุนซือใหญ่ ที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือสะพัดมาว่าโค้ชโจอาจจะโดนปลดพ้นเก้าอี้กุนซือ รวมถึงมีประเด็นฮอตที่สนั่นโซเชียลประเด็นที่ว่า มีผู้บริหารทีมได้สั่งกับโค้ชโจว่า หากเขาพาทีมพ่ายคาบ้านให้กับปราสาทสายฟ้า ให้โค้ชโจประกาศลาออกจากตำแหน่งหลังจบเกมในห้องแถลงข่าวทันที ล่าสุดทีมงานได้สอบถามไปยังโค้ชโจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนได้รับคำตอบว่าเจ้าตัวติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน หลังเดินทางกลับไปจังหวัดนครราชสีมา ที่เสร็จภารกิจพาทีมบุกไปเสมอทรูแบงคอกมาได้ 2-2 ทั้งๆที่โดนนำไปก่อนครึ่งแรก 2-0 เมื่อ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แล้วรู้สึกไม่สบายตัวในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ โดยทีมได้มีการตรวจ ATK ให้กับทุกคน ปรากฏว่าโค้ชโจตรวจพบเชื้อ จึงตรวจ RT-PCR ต่อ และยืนยันว่าติดโควิด โดยในทีมไม่มีนักเตะหรือทีมงานรายไหนติดเชื้อ จากนั้นโค้ชโจได้เข้ารับการกักตัวอยู่ในสถานที่กักตัวแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อรักษาอาการตั้งแต่วันจันทร์ที่ 21 กุมภาพันธ์เป็นต้นมา จนถึง 27 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเวลา 7 วัน ซึ่งก็จะพ้นกำหนดกักตัวครบ 10 วันในวันพุธที่ 2 มีนาคมนี้ โดยโค้ชโจบอกว่าอาการตัวของเขาไม่ได้รุนแรง ไม่ได้มีไข้ มีแค่คัดจมูกเท่านั้น ส่วนประเด็นข่าวลือเรื่องที่เขาจะโดนปลดหรือกดดันให้ลาออก เจ้าตัวบอกทราบแค่ข่าวที่บางเพจนำเสนอ แต่ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้โดนบอร์ดบริหารยื่นเงื่อนไขมาใดๆทั้งสิ้น ยังคงให้เขาเป็นกุนซือใหญ่ของสวาทแคทตามเดิม แต่บอกว่าหากเขาทำผลงานได้ไม่ดี ก็พร้อมจะพิจารณาตัวเอง เพราะเข้าใจดีกับคำว่าโค้ชอาชีพที่ต้องวัดกันที่ผลงาน มาโกโตะ เทกุระโมริ กุนซือป้ายแดงบีจีปทุมยอมรับว่ามีเวลาซ้อมกับทีมน้อย ประกอบกับมีนักเตะเจ็บหลายคนทำให้จัดทีมลงสนามยาก จึงเน้นแข้งเข้าใจแท็กติกลงก่อน พร้อมยอมรับยังต้องพัฒนาเรื่องการยืนตำแหน่ง รวมถึงความสัมพันธ์อีก แม้พอใจภาพรวมในเกมประเดิมคุมทีม จากการประเดิมคุมบีจีปทุมคว้า 3 แต้ม ในแมตช์ที่เปิดบ้านชนะชลบุรี FC 2-0 ของมาโกโตะ เทกุระโมริในศึกไทยลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทำให้เดอะแรบบิทขยับขึ้นมารั้งอันดับ 2 ตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 10 คะแนน มาโคโตะได้กล่าวว่า ก่อนแข่งเรามีเวลาเตรียมทีม 5 วันเต็ม พยายามจะทำงานให้เป็นทีมมากขึ้น ซึ่งผลการแข่งขันและรูปแบบเกมวันนี้ก็ทำได้ตามที่ต้องการระดับหนึ่ง สิ่งที่เห็นได้ชัดคือทุกคนพยายามที่จะ challenge อยู่ ผมย้ำกับทุกคน โดยย้ำมากๆคือเรื่องการยืนตำแหน่ง รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างกัน แต่การที่เราจะพัฒนาไปมากกว่านั้น สิ่งแรกคือเราจะต้องพัฒนาเรื่องตรงนี้ไปอีก